ตอนนี้ผมอยู่ ที่วัดภูม่านฟ้านะครับ ให้ดู ภาพมุมสูงอีกด้านหนึ่งของวัดภูม่านฟ้า นี่เป็นรถนักท่องเที่ยวมานะ ก็มาทยอยมาแล้วก็ไป แบบนี้ทุกวันทุกวันนะ ก็ เป็นสะพานบุญ นะครับ ช่วยกันสร้างจะได้เสร็จเร็วๆ มุมนี้สวยมากนะครับ ถึงจะมีรถเป็น ตัวประกอบ ผมจะให้ดู จากมุม คราวที่แล้วผมก็มานะครับ ตรงเสาเข็มนี่ น่าจะตอกเพื่อกั้นดินตรงที่จุดผมยืนนี่เลยครับ ไม่ให้พัง เป็นกำแพงอีกชั้นหนึ่งประมาณนั้น ดู จากจุดนี้ขึ้นไปจะเห็น ผมไม่รู้ภาษาของทางนี้เขาเรียกอะไร แต่ภาษาวัดโบราณเขาเรียกกำแพงแก้วครับ ที่อยู่รอบปราสาท นี่ขนาดกำแพงแก้วดูหินแต่ละก้อนนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ ให้ดูสุดลูกหูลูกตานี่อีกด้านหนึ่งนะกำลังก่อสร้างเฉยๆนะ เขายังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ กำแพงแก้ว ของวัดภูม่านฟ้าวัดพระพุทธบาทคือชื่อจริงนะวัดพระพุทธบาทศิลา ภูม่านฟ้า ที่แรกก็ ว่าเป็นสำนักสงฆ์ ก็มาเป็นวัด จากเนื้อที่จากน้อย ปัจจุบันเห็นว่าบอก 2,000 ไร่แล้วแต่จุดนี้ จุดที่สร้างวัดนี้ก็ดูนะครับ ดูอีกด้าน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นดู ตรงที่ว่ากำแพงแก้ว ชั้นในกำแพงแก้ว เขาจะสร้าง มหาปราสาทขนาดใหญ่บอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่เขาบอกไว้จะใช่หรือไม่ไปดูครับ โอ้ การก่อสร้างสมัยใหม่ปฏิเสธไม่ได้ครับ เหล็กเป็นส่วนประกอบในการก่อสร้าง ถ้าทำเสร็จแล้วเขาก็จะรื้อออก คงจะเหลือแต่หินนี่ครับ ที่เป็นก้อนขนาดใหญ่ เป็นการก่อสร้าง นี่เป็นมุมสูง เป็นขึ้นมาอยู่ตรงกำแพงแก้วของวัดภูม่านฟ้าละ จุดนี้สวยมากครับ ผมจะวิ่งให้ดู จุดนี้งามหลาย งามแบบ ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูด ตรงนี้งามหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ ผมเข้าใจแล้วทำไมคนมาเยอะ เด็กปิดเทอมพี่น้อง บอก โอ้ วันหยุด มันธรรมดาจริงแต่วันหยุด จะให้ดู มุมนี้งามหลายครับ งามแบบไม่ปราณีใคร สวยหลาย ความแตกต่างของการก่อสร้างสมัยนั้นสมัยนี้ครับ สมัยโน้นไม่มีน้ำแข็งกินแน่ๆ สมัยนี้มีน้ำแข็งกินครับพี่น้อง น้องเขาขึ้นมาส่งน้ำแข็ง น้ำแข็งทางนี้ส่งลูกเท่าไหร่ครับ
บริจาคฟรีครับ
โอ้ย นี่ของบริจาคฟรีของวัด สาธุ อันนี้โรงน้ำแข็ง โอ้ งั้นแสดงว่าที่เข้ามาส่งวัดนี้บริจาคฟรี น่าจะเป็นของโรงน้ำแข็งโรงนี้ สาธุเด้อ โรงน้ำแข็งจำรุนนะ ผมก็ทำโรงน้ำแข็งนะ แต่นี่เขาเป็นโรงงานนะ โอ้ มาบริจาคทำบุญก็น่าจะทั้งวัดนั่นแหละครับ เท่าที่ดูทั้งร้านกาแฟด้วยเห็นเนาะ เขาไปจอดร้านกาแฟ สาธุ ได้บุญหลายๆ เด้อครับเด้อ อันนี้ไม่ใช่วัตถุแต่ว่าเป็นขับเคลื่อนทางด้านเรื่องอาหารแรงงานที่ไปวันๆ นะ จะให้ดูมุมสูงในด้านนี้ครับ โอ้ ดูคนมาทำบุญนะ วงเกือบ 360 องศาบอ ไม่ใช่ครับ 180 ด้านหลังคือกำแพงแก้วของมหาปราสาท ข้างในนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินลอดเข้าไปดูนะครับ ว่าการก่อสร้างยังไง อันนี้หน้าต่างเฉพาะตัวนี้เนี่ยก็ใหญ่กว่ากันนะครับ กับทางของเพื่อนบ้านกับทางปราสาทเก่าตรงนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเหมือนเขา ก็ไม่เกี่ยวอีกแหละ ก็ทำให้สวยงามก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไม่เดินสุดนะครับ เพราะว่ายาวมากนะน่าจะร่วม200 เมตรได้ เฉพาะด้านเดียวนะครับตรงนี้ เนี่ย ถ้าเป็นวัดเก่าโบราณเขาจะเรียกว่าเป็นกำแพงแก้วเนี่ย ที่เห็นรอยล้อรถยนต์เวลาเอาลงก็น่าจะเอาล้อรถยนต์หนุน เพื่อยืดหยุ่นในการกระแทกนะครับเนี่ยยาวมากนะผมก็คงไม่เดินไปนะครับก็ถ้าเป็นของโบราณก็น่าจะเป็นที่พักของคนมาทำบุญเป็นที่รอบข้างอะไรประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูข้างในนะผมก็จะเดินทะลุออกมานะฮะนี่ครับ ที่บอกว่าน่าจะใหญ่ที่สุดนะฮะคือจุดนี้นี่ฮะกองดิน ดินที่เห็นนี้ไม่ใช่ภูเขานะครับ ดินที่ขนมากองเพื่อทำภูเขา แล้วก็ตอกเสาทำฐานเพื่อให้ไม่ดินพังทลายหลายชั้นนะฮะนี่คือชั้นบนสุดที่น่าจะเป็นการสร้างมาปราสาทที่ว่าใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าดูกองเนินดินนะฮะเดี๋ยว ปราสาทนี้น่าจะได้ใหญ่ที่สุดแบบเขาว่าจริงๆแต่ว่าความกว้างของเนินดินธรรมชาติ อันนี้สร้างขึ้นเอง ไม่น่าจะเท่าเขาครับ แต่ถ้านับทั้งวัดไปด้านโน้นนะเท่าแน่ครับ2,000 ไร่ไม่ใช่เล็กนะนะผมเดินทะลุออกมาอีกด้านดูเอาพี่น้องดูเอาวัดภูม่านฟ้าได้นี่ไฟสะท้อนนั้นไม่แน่ใจของอะไรกล้องวงจรปิดหรือเนี่ยตอนไปลงชื่อเขาก็บอกว่าไม่ให้เข้าใกล้ที่กำลังทำงานอันตรายก็ถูกแล้วครับ และตรงนั้นก็คงจะไม่เดินเข้าไปกว่านี้นะครับ เพียงแต่จะให้เห็นว่าเดินดินกองนี้ จะเป็นประวัติศาสตร์ โบราณสถานของชาติต่อไปในอนาคต ที่หลวงพ่อแดงท่านจะสร้างไว้ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สานต่อ ท่านบอกว่าใช้เวลาอีก 200 ปี ท่านก็คงไม่อยู่ถึงขนาดนั้น อายุไทยก่อน ก็คนรุ่นหลังต้องมาสร้างต่อครับ เขาแบ่งการก่อสร้างไว้ 3 ยุคนะครับ เขาบอกว่านี่คือยุคแรกครับ ยุคกลางยังไม่เริ่ม ยุคแรก 1% นะ ก็น่าจะ 1% จริงๆ ตัวมหาปราสาทนี้ยังไม่สร้างครับ วัดภูม่านฟ้า ถ้าใครอยากร่วมบุญก็ หมายเลขบัญชีทางวัดน่าจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ระวังคนแอบอ้างนะครับ บางคนอาจจะมีหลอยนะฮะ อย่างเช่นมาถ่าย YouTube อย่างนี้อาจจะเอาเลขบัญชีตัวเองใส่ก็อย่าไปเชื่อเด้อ ให้เช็คทางวัดดีๆ ถ้ามีการบอกบริจาคทำบุญทางออนไลน์ แต่ถ้าแน่ๆ มาเหมือนผมนี่ได้ทำบุญแน่ๆ ลงวัดแน่ๆ ที่วัดนี้ก็แปลกนะครับ ผมเห็นตู้บริจาคทำบุญแค่สองจุดเท่านั้นนะฮะ ปกติถ้าเราไปทำบุญตามวัดต่างๆ นี่ จะมีทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ พระสงฆ์อาพาธ ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ อันนี้มีสองตู้ก็คือ เป็นตู้ค่าน้ำค่าไฟกับตู้ร่วมสร้างเจดีย์ สองตู้ที่เขียนแบบนั้นมีแค่นั้นจริงๆ ครับ นะ เมื่อสักครู่ผมเห็นน้ำแข็งขึ้นมาส่งครับ ถามน้องเขาบอกว่า น้ำแข็งบริจาคฟรีก็คงของโรงงานเมื่อสักครู่ครับที่ผมถ่ายใส่เขาก็คงเป็น เขาเรียกว่า อุปถัมภกของวัดอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาก็คงทำทุกวันทำเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ ก็น่าจะช่วงอายุ <coughs> ไขของโรงน้ำแข็งกับวัดนี่ด้วยเหมือนกัน ถ้าทำอย่างนั้น ถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานไม่มาเปลี่ยนนะ เขาเรียกทำบุญทุกวันแหละครับ อย่างนั้น เห็นที่มาทำร้านกาแฟเขาก็ไม่ได้ค่าแรงนะครับ เป็นจิตอาสาสลับกันมา ภายในวัดนะ ก็น่าทึ่งหลายอย่างนะครับ การก่อสร้างสมัยก่อน ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน เหมือนกันกับทุกคน ได้แต่เดาสันนิษฐาน สมัยก่อน การสร้างพระมหากษัตริย์อาจจะใช้อำนาจ หรือใช้แรงงานทาส หรือใช้กำลังข่มขู่ในการก่อสร้าง หรือตามจิตศรัทธาของคนสร้าง ก็อาจจะมีกลุ่มที่น่าจะเป็นประมาณนั้นครับ สมัยนั้น แต่สมัยนี้ไม่ใช่นะครับ แรงศรัทธา แรงบุญ กำลังทรัพย์เนี่ย ถาม เอาอ้างได้เนาะ แม่บ้านที่ขายกาแฟเขาบอกว่า เครื่องจักรบางส่วนมีคนบริจาคมาร่วมบุญด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามารับจ้าง แล้วแรงงานที่มาช่วยแกะสลักวันหยุดจิตอาสาจากต่างจังหวัดมาช่วยทำครับ นะ ก็กำลังทรัพย์ก็น่าจะใช้เยอะนะ แรงศรัทธาก็น่าจะจากคนก็ผมไม่รู้นะครับ อย่างผมก็ทราบจากช่อง YouTube นะครับ ภูม่านฟ้า ผมไม่ได้ทราบจากสื่อข่าวใหญ่อะไรเนี่ย เห็นเขาเคลมกัน ไม่ใช่ ไม่ใช้คำว่าบูลลี่ไม่ได้นะ เคลมกันเรื่องตอนนั้นว่าประเทศเพื่อนบ้าน เขาบอกว่าสร้างลอกเลียนแบบเขา ถึงเลียนแบบมันจะมาเคลมได้ยังไงอะ เราก็มีสิทธิ์สร้างอะ ถึงขนาดส่งกระทรวงวัฒนธรรมมาทำ มาดูว่างั้น เห็นเขาลงไว้ว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้จริงไม่จริงครับ ก็เลยเป็นเป้าหมายเลย เป้าให้คนยิ่งอยากมา ผมเห็นคนไปลงนะ ผมก็อยากมาก็ตามมานะ ได้เห็นสมใจแล้วครับ วัดภูม่านฟ้า เนี่ยผมจะให้ดูมุมนี้อีกทีหนึ่งครับ มันสวยจริงๆ จุดนี้ สวยจนไม่มีที่ติ มีน้องคนหนึ่งเข้ามากับแฟนฝรั่งครับ สาวสอง <laughs> เขาก็แต่งออกหญิงอยู่ฮะ ใส่ซิ่นไหมฮะ แต่เป็นผู้ชาย ก็เดี๋ยวนี้เปิดเสรีทางเพศนะฮะ คือเขาทำไปความสุขของเขา จะไปว่ากันไม่ได้ครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็บอกว่าถ่ายแต่ที่เดิมๆ ก็อย่าว่าครับ บางทีก็วกไปวนมาในวัดนี่แหละ กว้างใหญ่ไพศาลมาก นานๆมาทีครับ